พ่อรู้ว่าการแต่งงานครั้งนี้มันได้เริ่มต้นจากความรักเพียงแค่ลูกเปิดหัวใจแล้วก็เปิดตามองเขาในอีกด้านหนึ่ง ในด้านที่ไม่ใช่ลูกหนี้
เธอเป็นเจ้าหนี้ผมเป็นลูกหนี้เราสองคนไม่มีทางรักกันได้หรอกครับ
พ่อฉันอุตส่าห์จ่ายตังค์จ้างนายมานะนายจะไว้หน้าฉันบ้างไม่ได้หรือไง
สนุกมากใช่ไหมที่เห็นผมเป็นไอ้ลูกหนี้หน้าโง่ให้คุณหลอกได้ตลอดเวลา
จะเอาเท่าไหร่ก็บอกมาสิ
คุณคิดว่าเงินของคุณซื้อทุกคนได้หรือไง
ต่อให้ผู้ชายมีแฟนแล้วถ้าเธออยากได้เธอก็พร้อมที่จะใช้เงินซื้อผู้ชายคนนั้นมา
ที่เราสองคนต่างก็รักใครไม่ได้อะมันก็เพราะว่าเรารักกันไม่ใช่เหรอนุช
โสมเป็นอย่างเงี้ยมันก็เพราะว่าโสมอิจฉานุชไง
เราไม่เคยอิจฉามัน ต่อให้เป็นเมียน้อยโสมก็ยอม
หลานนะทำไมไม่คิดบ้างล่ะว่าผู้ชายคนหนึ่งลุกขึ้นมาปกป้องศักดิ์ศรีให้ผู้หญิงอีกคนนึงอ่ะ ถ้าไม่ใช่เพื่อเงินแล้วเพื่ออะไร
ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะเสกประสาทงามให้เธอ ไม่มีฤทธิ์เดช